สวัสดีจ้า พบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง มาเมื่อนี่ซุปเห็ดกระด้าง ไข่ออกก่อน ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง เป็นไปเก็บเห็ดกระด้างมา มีส้มผักคั่นส้มผักเองมีหน่อไม้หน่อไม้นั่งกินลิ้นแล้วจะเหลือซ้ำอีกแล้วพี่น้อง อันนี้แข็ง แล้วนอนเดียว มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ได้พาออกไปเที่ยวใส่เด้อพี่น้องมื้อก็ต้องค่อยออกไปหาอันเที่ยวข้างนอกแล้วพี่น้องมาเนาะมื้อนี้มากินข้าวกัน อันนี้เป็นแกงปลาย่างพี่น้อง เป็นแกงปลาย่าง เป็นสั่งปลาย่างเพื่อตามาบ่ผิดหวังจ้ะนี่มื้ออื่นสิทยอยออกไปหาส่งลูกค้าเพิ่นผู้เพิ่นสั่งแซ่บพี่น้องแกงเองบ่ผิดหวังเลยพี่น้องปลาย่างเจ้านี่งามหลาย มาเลยพี่น้องเด้อมากินข้าวโอ้มีผักกับกระมังหนึ่งผุดละกระตาหนึ่งผักไผหิวก็แวะมาเด้อจุลงเวทหกสิบเอ็ดบล็อกหกห้าหกเอหรือบ่นั่นกะโทรมาหาเป็นก็ได้หิวข้าวก็แวะมากินน้ำเบ็ดมื้อนี้เป็นก็มีข้าวเหนียวพร้อมหนึ่งข้าวเหนียวใส่ตะกร้าไว้มาเอาไว้ตะล่างแล้วเนาะมันเต็มมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวหิวข้าวแห้งซุปเองซุปแล้วก็มากินเลยอยู่หิวข้าวซื้อแมคโดนัลด์ให้เด็กน้อยสองคนนั่นเจ้าของบ่กินแมคโดนัลด์ลูกเล่าก็กินข้าวเหนียวนี่ล่ะมันก็สมผักสมผักกันเองพี่น้องกินง่ายๆผักกระด้างกับเห็ดกระด้างกับไปเก็บเอายกขอนมือขอนใจแต่ลางเฮียน
You look water balloon fight.
ง่ายก็มันเป็นสมปลาพวกนี้จนนี่สมปลามันทอด ทอดแล้วมันมาใส่ตู้เย็นไหมพี่น้องว่าจะทอด มันมาใส่ตู้เย็นได้ เอาไม่อุ่นกินไม่เอียก มื้ออื่นเดี๋ยวพาไปเที่ยวเบิ่งข้างนอกพี่น้อง ข้าวเหนียว พ่อสุมาข้าวเหนียวแล้วพี่น้องคือมื้อเดียว มื้ออื่นสิเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อสิเป็นคริสต์มาสแล้วเนาะมื้ออื่นมันพาไปเบิ่งสิงคโปร์งามบ่
Oh yeah, Matt. He has a YouTube channel, right?
Merrick, not Matt.
Yeah, he tries he tries McDonald's for the first time. His his mom his mom always always don't let him eat uh unhealthy food and junk food. Don't let him eat lettuce and lettuce and things and things that are lettuce, like lettuce burger, lettuce pasta and things like always eat lettuce one.
สมปลาพี่จำนี่แซ่บเด้อพี่น้อง
What's his name again?
Uh, his normal name.
No, his full name.
How can you not know his full name?
Huh?
นี่ยังลูก
Because I don't know his full name ah.
Merrick Hannah.
Wait, wait, what?
Merrick Hannah.
Merit.
รู้ใจกับมักกิน อาหารอีสานก็กินทั้งสี่พี่น้อง
How you spell it?
ผมไม่สนใจสิ่งที่
How you spell Hannah?
กินแต่อาหารอีสาน มักได้ก็เฮ็ดกินซื้อมาไว้กินที่บ้านพี่น้อง หน่อไม้นี่เป็นก็สั่งมาทีละเป็นปิ๊บ ปลาแดกนี่เป็นสั่งมาทีละสามลัง
See, look. See, look.
Mm.
It, it just
Okay, so I have this idea today.
when he tell the person ah,
I really want to try McDonald's for the first time ever.
uh what?
But the problem is,
You go wash your hand lah.
I still wanna eat.
I really want to try this time
What are you doing?
very healthy, and I do not like it when I eat fast
Go.
I wanna rest first, cannot.
food. I mean, even Subway is considered
You
unhealthy, so
you rest and eat lah.
it's gonna be
Don't meh? See, look.
ลูกสิงคโปร์กินแล้วเขาก็สิอยู่สิล่ะพี่น้องเขาสิบ่บุญไป
He just said lettuce.
เขากินแมคโดนัลด์ของเขา
I really like to
กินแล้วเขาสิอยู่สิ
much. A lot of, a lot, a lot of it, and I'm just gonna change things up. I
สิงคโปร์มันเป็นประเทศไทยอะพี่น้องถ้าอยู่นอกกินมันหาง่าย มันคือมาเลเซียนี่มันหายาก มาเลเซียนี่มันไกล มันแค่เท่า
Lettuce.
แต่อาจจะหาอาหารไทยยาก มีเยอะมีบ่ครบอะพี่น้อง
Wait. Egg? No. Okay, that why I penis.
I wanna eat Nissan.
Keep like this.
I wanna go I want to rent. Just exploring the whole
Can we play P S? Can we buy P S five?
Cannot.
Why?
Expensive.
Then we try, then we, then we save money ah. Why cannot meh?
Did you say you want to play?
I don't want to play anymore. It's so long one. Can you help me? Help me.
With what?
Help me off. I don't know.
Go up. Yeah. No, the T V. No, off that one first. Off that one first. No, don't.
I know, I just take it.
มื้ออื่นมันสิพาไปเที่ยวพี่น้อง มื้ออื่นสิไปอัดมาคิดมาเบิ่งว่าสิงคโปร์เป็นแบบใดแบบใดนะ ช่วงนี้มีเทศกาลแถวอำเภอแถวเชนเท่าสิมันงาม จังใดก็ฝากช่องเบนอุดรพากินพาเที่ยวไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า